สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูสุรแสงรุ่งสกุลนะครับ คุณครูเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาสังคมศึกษา เรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายและความสำคัญของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ 2. นักเรียนสามารถวิเคราะห์ลักษณะการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ ลักษณะการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ การแลกเปลี่ยนสินค้าโดยใช้เงิน ความสำคัญของการแลกเปลี่ยน ผู้หญิงในภาพได้ผักไปประกอบอาหาร นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในภาพนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินไปที่ร้านค้า และใช้เงินในการแลกเปลี่ยนหรือในการซื้อสินค้า เมื่อเราจ่ายเงินแล้วเราก็จะได้สินค้านั้นไป เรียกในภาพนี้ว่าการแลกเปลี่ยนสินค้า อันนี้เป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ การแลกเปลี่ยนโดยที่เราไม่ใช้เงินนะครับ การแลกเปลี่ยนสินค้าโดยไม่ใช้เงินทำได้อย่างไร สมมุติ เด็กผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสีชมพูนำมะม่วงมาให้ เด็กผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสีน้ำเงินนำผักไปให้ ความสำคัญของการแลกเปลี่ยนทำให้ได้ผักและผลไม้ที่หลากหลายโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ ความหมายของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ หมายถึงการนำสินค้าและบริการมาแลกกัน เพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่ต้องการ ต่อไปเป็นคำถามชวนคิดนะครับ เพราะเหตุใดจึงต้องมีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ การแลกเปลี่ยนคือ ต้องการสินค้าหลายประเภท ไม่สามารถผลิตสินค้าได้เองทุกอย่าง มีความต้องการไม่จำกัด ลักษณะของการแลกเปลี่ยน รูปแบบของการแลกเปลี่ยนมี 2 ลักษณะ การแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงิน การแลกเปลี่ยนโดยใช้เงิน การแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงิน ก็คือการนำผลผลิตอย่างใดอย่างหนึ่งไปแลกกับผลผลิตอีกอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณครูนำไข่เป็ดไปแลกกับผักเพื่อนข้างบ้าน นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าคุณครูนำไข่ไปแลกผักข้างบ้านโดยที่คุณครูไม่ต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยน ทำให้คุณครูได้ผักมารับประทานเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง เปรียบเสมือนการแลกเปลี่ยนของคุณครูก็คือ การนำสิ่งของที่ตนเองมีไปแลกเปลี่ยนกัน นักเรียนลองสังเกตรูปภาพนี้นะครับ ภาพทางซ้ายมือ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนำทุเรียนมาแลก ภาพทางขวามือ มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังตกปลาได้ เมื่อเรานำทุเรียนไปแลก เราก็จะได้ปลากลับมา เมื่อเรานำปลาไปแลก เราก็จะได้ทุเรียนกลับมา การแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงิน ก็คือการแลกเปลี่ยนแรงงาน จะเห็นได้ว่าชาวนาช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าว ชาวบ้านช่วยกันสร้างบ้าน คุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังนะครับ ชาวนานำข้าวไปแลกกับปลา แต่ชาวประมงไม่ต้องการข้าว แต่ต้องการได้ไก่และไข่มากกว่า การแลกเปลี่ยนในการใช้เงิน สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า คือบริการและเงิน การแลกเปลี่ยนโดยใช้เงิน แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน เงินจึงเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่คล่องตัวมากกว่าการแลกเปลี่ยนด้วยสินค้า การใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน จึงทำให้เกิดความสะดวกมากกว่าการนำผลผลิตมาแลกเปลี่ยนกันแบบดั้งเดิม การนำเงินไปแลกกับสินค้าหรือบริการเรียกว่าการซื้อ การนำสินค้าหรือบริการไปแลกกับเงินเรียกว่าการขาย อุปกรณ์การเรียน ซื้อของเล่น ซื้อไอศกรีม ตัดเย็บเสื้อผ้า ตัดผม ต่อไปก็เป็นกิจกรรม ให้นักเรียนตอบว่าถูกหรือผิด โดยให้นักเรียนอ่านข้อความเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ แล้วพิจารณาว่าข้อความดังกล่าวถูกหรือผิด ดูตัวอย่างนะครับ 1. ในอดีตการแลกเปลี่ยนใช้สิ่งของแลกกับสิ่งของ จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเราจะไม่ใช้เงินในการแลกเปลี่ยนหรือซื้อสินค้า เราจะใช้สินค้าในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน อย่างที่ครูยกตัวอย่าง นำไข่เป็ดไปแลกผักข้างบ้าน หรือข้อ 2 เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนในปัจจุบัน ในปัจจุบันคนนิยมใช้เงินในการแลกเปลี่ยนหรือซื้อสินค้ามากกว่า เพื่อความสะดวกสบาย วันนี้เรื่องสินค้าและบริการก็จบเพียงแค่นี้ ครูให้นักเรียนกลับไปทำใบงานให้เรียบร้อย และอย่าลืมนำมาส่ง แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีครับ